โลกนี้มันไม่ง่ายแต่มันนอนก็ไม่ยากแค่ลุกขึ้นมาแล้วเริ่มเดินไปคำพูดคนอื่นมันแค่เสียงลมอย่าไปฟังลุยเลยตามใจตัวเอง ชีวิตมันไม่มีกฎไม่มีทางตรง ทุกๆทางที่เลือกคือบทเรียนของเราจะพลาดจะล้มก็ช่างมัน แค่ยืนขึ้นแล้วเดินไปใหม่
ไม่ต้องกลัวถ้าฝันมันไกล แค่เชื่อในตัวเองแล้วไปให้ถึง มันไม่ยากหรอกแค่เดินไปให้สุดโลกจะเปิดทางให้เราเอง
Yeah, design your life, write your design สร้างชีวิตใหม่ อย่าหยุดฝัน ไม่ต้องสนใจถ้าใครมาขิงตัวเธอต้องเฟี้ยวชีวิตต้องเฟี้ยวไม่มีคำว่า
ช้าเกินไป
เพราะทุกทางคือทางของเรา Design your life, write your design ไม่ต้องรอใครลุยเลยปล่อยชีวิตมันปัง Yeah, yeah, yeah ทุกทางที่เราเดินมันมีความหมาย Oh, oh, oh จะไม่มีวันที่เราหยุดยิ้มได้ การเป็นแรกมันยาก แต่มันก็แค่ขั้นตอน อย่าคิดว่าคนอื่นจะทำให้เราไปถึง เราคือคนเดียวที่รู้จักตัวเองทำตามใจบอกเลยว่าไม่ผิด บางครั้งมันอาจต้องใช้เวลานิดหน่อย แต่เชื่อเธอมันจะคุ้มกับทุกก้าวไม่ต้องรีบร้อนเดินไปตามทางเชื่อในตัวเองแล้วไปข้างหน้า Let's go.
ไม่ต้องกลัวถ้าฝันมันไกล แค่เชื่อในตัวเองแล้วไปให้ถึง มันไม่ยากหรอกแค่เดินไปให้สุดโลกจะเปิดทางให้เราเอง
Yeah, design your life, write your design สร้างชีวิตใหม่ อย่าหยุดฝัน ไม่ต้องสนใจถ้าใครมาขิงตัวเธอต้องเฟี้ยวชีวิตต้องเฟี้ยวไม่มีคำว่า
ช้าเกินไป
เพราะทุกทางคือทางของเรา Design your life, write your design ไม่ต้องรอใครลุยเลยปล่อยชีวิตมันปัง Yeah, yeah, yeah ทุกทางที่เราเดินมันมีความหมาย Oh, oh, oh จะไม่มีวันที่เราหยุดยิ้มได้
อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดลองแม้ทางมันยาวนานก็เดินไป ตอนนี้ไม่ต้องรีบทุกอย่างจะมาเอง แค่มั่นใจในตัวเองแล้วไม่ทิ้งฝันไป